สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พาทุกท่าน มาชมนะครับ คลิปรถอีแตนขนฟางนะครับ อันนี้ฟางใหม่นะครับ น้ำหนักแต่ละก้อนก็ประมาณก้อนหนึ่งก็ประมาณ 20 โลนะครับ น่าจะเกือบ 20 โลนะครับ ต่อก้อน อัดแน่นมากๆเลยครับ อันนี้ผมใส่ไป 50 ก้อนนะครับ ก็ล้นแล้ว
จะมาหลังติดนาได้เต็มบ้านโกนเนี่ยตรา
ก็จะ ขับขึ้นถนนตรงนี้ครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่าไม่รู้
เอาโกนมุนมุนมาแต่เลิกสายต้นระโบดมาพลุกเลย
เหนื่อย ก็จะขับขึ้นทางก็จะชันหน่อยนะครับ มันจะขึ้นไหวหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองทางดูก่อนสักตั้งหนึ่งก่อน ทางก็จะเป็นทางชันๆเอียงๆนะครับ ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะครับ ถ้าสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่เคยจับรถอีแตนก็จะ ไม่เข้าใจครับ แต่ถ้าท่านใดที่เคยขับรถอีแตนแล้วก็คงจะรู้ครับว่า ความสูงนั้นมันเสี่ยงนะครับ เพราะว่า รถมันสูงด้วย ให้ เขาจับภาพให้ ยาลงมา
เวียสริวนะยายา
เดี๋ยวตกลูก
มาลงมา
เนี่ยลงเหยียบตรงนี้
ลงมา มาช่องเหยียบรองเท้าถอดทิ้งก่อนไป มา ลองโลนตีน
ตายรถใจสัน ปะรถตา ឡើងរួចបោ สุดยอดเลย
บ๊ายบาย เดี๋ยวจอดซื้อน้ำแข็งก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปลงตรง ใกล้คลองนะครับ
នេះខាងចូល ចូលរួចលើ ទៅបង អូចំពាក់ <laughs> ที่ដាក់ច្មើង អើយច្មើងនឹងធ្លាក់ហើយ โอ้ยน้ำตกแล้วน้ำตกแล้วน้ำตกแล้วตกแล้วตกปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ នាងទៅរើអាដែកនោះនាងตก
วันนี้ก็เอาฟางมาส่งลูกค้านะครับ ก็พอดีว่าโกดังเก็บฟางก็อยู่ตรง ป่าดงๆเลย ก็ฝ่า เส้นทางมาก็โหดเช่นกันนะครับ ดินใหม่ด้วย ก็รถไม่มีเกียร์สโลว์ครับ ก็ขับตาม ภาษารถไม่มีเกียร์สโลว์นะครับดิน เป็นร่องเลยนะครับ รถก็หอบเช่นกันนะครับ ตั้งรอบ ทึกทึกทึก เคละจะมังพังไม่ปู เคละตราจะมังไม่ปู
ของใด
วันนี้ก็จะลงฟางอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่ฟางก็ใหญ่นะครับ ก็กว้างอยู่หลบฝนได้ นี่ก็เป็นเจ้าของไม่ได้มาอยู่บ้านหลายๆปีแล้วนะครับ
ของใดเนาะของมุ
บ้านก็เหมือนก็เป็นบ้านร้างนะครับ
ของใดเนาะมุนั่นน่ะเอามา
แกไม่ได้มาทำความสะอาดเลยแกก็ไปอยู่ที่อื่น
ไม่มีเลย
เราของมุมันค่อยนะ
ก็เก็บฟางนะครับดีกว่าไว้ให้ยุง
อยู่ในไหน
เก็บฟางไว้
ฮะ
ต้องหา
อยู่ตรงไหน
บะรัวเต้ นั่น
มาดูบ้านนะครับบ้านที่ใส่ฟาง ก็ รู้สึกว่า ช่วงที่เจ้าของจากไปก็ประมาณ <coughs> 15-16 ปีนะครับ สภาพบ้าน 15-16 ปีนี่ก็
នេះជា គ្នាគុំតឡើងបើនេះមកដើមមើលទៅរឿយហ្នឹងទៅ
ตาม ไม้ตรงไม้คานนะครับไ
พังหมดแล้ว
ม้แปรนะครับ ดูสภาพบ้านนะครับ นี่ก็ลุงเจ้าของบ้านแกก็ไปอยู่บ้านเมียนะครับ อันนี้ก็ ที่ใส่พวกเครื่องครัวนะครับ ก็ดูสภาพบ้านครับ
เละตุ้มเป๊ะ
ผมจำได้ว่าช่วงที่ผม อายุยังน้อยครับเรียนป.1 ป.2 ทุกวันนี้ผมก็30กว่าปีครับ34 35ก็รู้สึกว่าบ้านนี้จะถูกทิ้งร้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่ก็เอาฟางมาใส่ ไว้ในบ้าน นี่พูดจริงๆนะครับพูดตามตรงเลยถ้ามาคนเดียวตอนดึกๆนี่ผมว่าไม่กล้ามาแน่นอน กลัวนะครับกลัวความมืด
ยังนุ่มเคยหมูก็
ก็น่าจะมีอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> อันนี้ตามหลักเลยเพราะว่า ตามหลักเลยนะครับ
ยกนายเห็นโมตัวเอง
นี่ครับ
แน่
บริเวณบ้านโดยรอบก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลุงเจ้าของตัววันนี้แกไปอยู่บ้านฝั่งภรรยานะครับ ก็มีดูจากบริบทบ้านนะครับบริเวณบ้าน
โอ้ต้องกวาดอีกแล้ว
ก็เปิ้ลเหมือนเดิมแหละตอนใส่ ไปข้างหน้า นั่งกันดีๆเลย ไม่ต้องถ่ายข้างหลังแล้ว ข้างหน้านะ
ทางคูขานี่
ฮะ อันนั้นไปข้างหน้า ถ่ายข้างหน้า นั่งดี ถ่ายข้างหน้าถ่ายอะไรพี่
อะไร ถ่ายให้ทั่วตัว
งั้นก็ถ่ายตัวเองดิ
จะมาจับได้ไหมถ้าอุ่นโดนพ่อด่าขึ้นมาล่ะ
ก็ตีเองนะไม่ได้ตีพี่ ถ่ายข้างหน้าพอ มาสูงเลย ถ่ายแพรกระสังด้วย ปิดเลย
อะไร